ท่อน้ำทิ้งเครื่องซักผ้าหรือว่าอ่างล้างจานที่มันขาดหรือว่าชำรุดแบบนี้ หมู่เจ้าเฮ็ดแบบใด เปลี่ยนถิ่มแล้วก็ซื้อใหม่หรือว่าซ่อมใส่เอง มื้อนี้ข่อยมีเทคนิคดีๆมาฝากจ้า ในกรณีแบบนี้เฮาสิเอาเทปกาวมาปิดพันไว้ก็บ่ได้ วิธีนี้บ่ผ่านเด้อจ้า ต้องเฮ็ดใหม่ ขั้นตอนแรกต้องลอกเทปกาวออกให้เบิดซะก่อน เมื่อได้แบบนี้แล้วเฮาก็สิเอามีดมาตัดส่วนเกินออก เล็มออกให้เกลี้ยงๆแบบนี้เลยเด้อจ้า บ่ให้มีเศษมีปลาย มันสิง่ายตอนเฮาเอาไปประกอบหั้นนะ เสร็จอันหนึ่งแล้วเฮาก็สิเอาพักไว้ก่อน เอาอีกส่วนหนึ่งขึ้นมา ใส่มีดตัดตรงข้อคือเก่า อีกมือหนึ่งก็ซอยหมุนท่อให้มันเป็นวงกลมจนขาดปุด เบิ่งใกล้ๆเด้อจ้า ใส่คัตเตอร์มาตัดให้มันเป็นช่องน้อยๆแบบนี้ กรีดตามแนวร่องท่อก็ได้แล้วจ้า อีกส่วนหนึ่งก็เฮ็ดแบบเดียวกัน ยกขึ้นมาแล้วก็เอาคัตเตอร์กรีดให้มันเป็นช่องน้อยๆ แต่มาฮอดขั้นตอนนี้หมู่เจ้าต้องระวังมือแน่เด้อจ้า ทางที่ดีต้องใส่ถุงมือพู้นแหล้วกันไว้ข่อยว่า เมื่อได้แบบนี้แล้วก็เอาทั้งสองท่อนมาประกบกัน เอาตรงที่เจาะเป็นฮูน้อยๆมาประสานกัน ใส่มือหมุนจักสองสามรอบเพื่อให้มันลงล็อก หลังจากนั้นก็ใส่เทปกาวมาหมุนปิดทับไว้ให้แน่นๆ เมื่อซ่อมแบบนี้ได้แล้วก็บ่ต้องเสียเงินซื้อใหม่แล้วจ้า อย่าลืมกดแชร์เทคนิคดีๆแบบนี้ไว้ถ้าเบิ่งนำเด้อจ้า